อ้าวเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวเกิดอะไรขึ้นน่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมเดี๋ยวเปิดเปิดแรงขึ้นน่ะเฮ้ย เฮ้ยไม่อยู่แล้ว
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
อืมเลิกเรียนแล้วกินไอติมดีกว่า แกะไอติมเลย นี่ไอติมของโปรดเราเลยอ่ะงั้นกินเลยดีกว่า อืมอร่อยชื่นใจ
โอ้ยทำไมวันนี้มันร้อนจังเนี่ยโอ้ยร้อนมากเลยเนี่ยเหงื่อเต็มเลยอ่ะเฮ้ย นั่นมันตัวอะไรอ่ะเอ้าไม่ใช่ โฟกัสนี่เฮ้ยโฟกัสกำลังกินไอติมอยู่อุ้ย แล้วก็ไม่ได้กินแค่ไม้เดียวนะกินทั้งสองไม้อ่ะอุ้ยแสดงว่าต้องแบ่งไว้ให้เราแน่เลยอ่ะงั้นเราไปขอโฟกัสกินดีกว่า
อืมอร่อยจังเลย
เฮ้ยโฟกัส
อ๋อ อะไรฟิล์ม
กินอะไรอ่ะ
ไอติมไง
เฮ้ย
อร่อยมากเลยอ่ะ
กินคนเดียวเหรอเราช่วยกินไหมขอกินบ้างดิไม้หนึ่ง
จะกินไม้นี้เหรอ
ใช่มีทั้งสองไม้อ่ะ
ไม่ได้อ่ะเราไม่ให้หรอก
ทำไมอ่ะ
เราอ่ะจะเก็บไว้กินคนเดียวถ้าเกิดฟิล์มอยากกินนะฟิล์มก็ไปซื้อสิ
เอามีทั้งสองไม้แบ่งให้ไม่ได้หรือไง
ไม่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 
โอ้ไม่มีน้ำใจเลยอะโฟกัส
ถ้าฟิล์มอยากกินนะฟิล์มไปซื้อเองเลยงั้นเดี๋ยวเราไปกินที่อื่นกันนะ
เอ้า
เย็นอะไร
อะไรเนี่ยโอ้โฟกัสขี้ห่วงอะ อืมทำไงดีน่าให้โฟกัสแบ่งไอติมเรา จะมีวิธีอะไรที่ทำให้แบบเราได้ไอติมโฟกัส อืม อ๋อคิดออกแล้ว
เนี่ยนะเราอะนั่งตรงนี้แหละทีนี้นะก็จะไม่มีใครมาแย่งไอติมเราได้ อืมอยู่คนเดียวสบายใจ
ในเมื่อโฟกัสไม่ให้ไอติมเราดีๆถ้าเกิดอย่างนั้นนะเราก็ต้องไปแย่งมาเราก็เลยแกล้งเป็นซอมบี้เพื่อที่ว่าโฟกัสจะได้กลัวแล้วก็ให้ไอติมเรา โดนแน่โฟกัสตามมา
อืม อืม อ้าว ใครเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันซอมบี้นี่นะ
ไอติม ไอติม
อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้แล้วจะทำยังไงดีเนี่ยอ๋อคิดออกแล้วงั้นเราไปดูวิธีเอาตัวรอดจากซอมบี้แย่งไอติ
ไอติม
ม เฮ้ยเราจะทำยังไงดีเนี่ยซอมบี้ตามเรามาแล้วอะ เฮ้ยคิดออกแล้ววิธีแรกแอบในพุ่มไม้ ซอมบี้ไม่เห็นแน่นอน
เอ้า โฟกัสไปไหนเนี่ย ให้ตายเถอะเราต้องได้กินไอติมให้ได้อืมอย่าให้เจอนะโฟกัส เรากินกัน เฮ้ย ได้ยินเสียงกรี๊ดโหตรงไหนนะไม่รู้เลยจริงๆโห ให้ตายเถอะอยู่ไหนเนี่ยอยู่ในพุ่มนี้หรือเปล่า หรือว่าอยู่ในพุ่มนี้ เอ้าไม่มีนี่เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอยู่ตรงนี้นะแต่หายไปไหนแล้วเนี่ย ไม่รู้ล่ะเราไปตามล่ากันต่อดีกว่าตามล่าไอติม
เฮ้ยทำยังไงดีเนี่ยรีบหาที่ซ่อนก่อนดีกว่าก่อนที่ซอมบี้จะวิ่งตามเรามาแอบตรงไหนดีอะ เฮ้ย เฮ้ยนี่มันถังนี่นาหูเฮ้ยแล้วแต่เราจะแอบตรงไหนอะตรงถังอะเปิดฝาก็ไม่ได้ เฮ้ย นี่ไงแล้วก็แอบหลังถัง แอบ แอบตรงนี้แล้วกันแค่นี้นะซอมบี้ก็ไม่เห็นเราแล้ว
อ่า ตามกลิ่นมา รู้สึกว่าโฟกัสน่าอยู่นี่นะอืมเราเราต้องได้กินไอติมอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยทางนี้หรือเปล่าไม่มี ถ้าโฟกัสอยู่ไหนเนี่ยเพื่อนถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นโฟกัสอย่าลืมกดไลค์กันเข้ามาเยอะ ผมตามหาโฟกัสก่อน เฮ้ย มันอยู่แถวนี้นะเฮ้ยหรือว่าอยู่ทางนี้ ทางนี้แน่เลย อยู่ทางนี้ ไม่มีอ่ะเนี่ยฮะต้องเดินเร็วขึ้นหน่อย เฮ้ยโฟกัสอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห เฮ้ยหรือว่าจะเจออยู่ทางนี้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาเห็นอะไรแป๊บๆหรือว่าจะอยู่ทางนี้เฮ้ย เฮ้ยไม่มีอย่าบอกนะว่าจะอยู่ใต้ถังเนี่ย โฟกัสก็มาอยู่ใต้ถังนี่ แล้วโฟกัสอยู่ไหนอะ เฮ้ย เมื่อกี้มันมีอะไรแป๊บๆเลยอะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าโฟกัสทางนู้นอะ งั้นเราไปจ้าเอ๋ดีกว่า เฮ้ยโฟกัสอยู่นี่
แย่แล้ว
จะดีนะ เอาลืมลืมซอมบี้ลืม อ่ากินไอติม
โดนจับได้แล้วแหละแต่ว่าแต่จะแอบตรงไหนไม่มีที่แอบแล้วอะ เฮ้ยนี่ไงห้องน้ำงั้นเราเข้าไปแอบในห้องน้ำแล้วกันรับรองซอมบี้ไม่เห็นเราแน่นอน สบายใจนั่งกินไอติมดีกว่ารับรองว่าซอมบี้ไม่เห็นเราแน่นอน อืม
อ่า โฟกัสอยู่ไหนเนี่ยเหมือนจะเห็นวิ่งมาทางนี้นะอย่าบอกนะว่าอยู่ในห้องน้ำอ่ะ ไหน ลองไปเปิดสิ เฮ้ย เฮ้ยตู้ห้องน้ำล็อกน่าจะอยู่ในนี้แหละอืมถ้าเกิดอย่างนั้นแล้วก็ อุ้ยผิดอันโหขนาดเรากดผิดอันแล้วเนี่ยการยังกินขนาดนี้เกิดเรากดผิดถูกอันแล้วก็อันนี้นะอืม อ่าเปิดไปกัน อ่า Let's go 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 let's go ได้ย่าย่าไปไป
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ยดับอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมดับดับเปิดเปิดแรงขึ้นน่ะเฮ้ย เฮ้ยไม่อยู่แล้ว
โอ้ย แบนตั้งแต่เลยอ่าโอ้ยอะไรเนี่ย ปิดไฟเพลินไปหน่อยโอ้ยเจ็บไปหมดเลย อย่าหนีนะโฟกัสพี่น้องแย่งกินไอติมโฟกัสให้ได้เฮ้ย
เฮ้ยจะจะทำยังไงดีเนี่ยจะแอบตรงไหนอีกดีอะมีที่แอบอีกไหมเนี่ย เฮ้ย ถัง เอ๊ะแต่เมื่อกี้เราแอบไปนี่นาแล้วจะไปแอบตรงไหนต่ออะ เฮ้ยกล่องกระดาษ เฮ้ยแอบในนี้แหละ รับรองนะซอมบี้อะไม่เห็นเราแน่นอนเฮ้ย จัดกล่องดีๆก่อน ฮะอย่างเงี้ยแหละแล้วเราก็จะ bye bye ดิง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 
อ่าเฮ้ยโฟกัสอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่า จะอยู่ตรงนี้ เอ้าไม่ใช่เฮ้ยเล่นไปแล้ว เฮ้ย กล่องกระดาษนี่มันน่าสงสัยจริงๆเหมือนมีใครอยู่เลยอะ ลองไปดูดีกว่า เฮ้ย โฟกัสอยู่นี่ ถ้าเกิดอย่างนั้นก็ เฮ้ เฮ้ยตีลังกาเป็น
เดี๋ยวก่อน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 
ทำไม
แม่แม่เรามารับแล้วอ่ะ
เอา
เลิกเลิกเล่นนะ
เอาแล้วไอติมขอได้ไหมอ่ะ
ไอติมหมออยากได้ไอติมเหรอ
เออ
ได้สิเราให้ได้
อุ้ยที่สุดแล้วก็ได้กินไอติมแล้ว
นี่
ที่สุดแล้วก็ได้กินไอติมแล้ว
นี่
ให้ดอกไม้เลยนะ
ใช่เนี่ยสองไม้เลย
แต่ว่าไอติมหายไปไหนอ่ะ
จะไม่หายได้ไงล่ะก็ฟิล์มมาวิ่งไล่เราจนไอติมละลายไปหมดแล้วเนี่ย
อย่างนี้แล้วก็อดกินนะดิ
งั้นเรากลับบ้านก่อนนะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะฟิล์ม
เจอกัน โหยทำไงดีอะไอติมเราก็ไม่ได้กินอุตส่าห์วิ่งไล่ตามมาตั้งนาน
เจอกันนะฟิล์มบ๊ายบาย
อยากกินไอติมตังค์ไม่มีแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย ไอติมนะ กินไม้ดีไหม
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน